สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรหลักสิบล่างแบบสองตัว นะครับอันนี้ก็คือสูตรนะ สูตรหลักสิบล่างแบบสองตัวนะเป็นสูตรใหม่ นะครับเหมือนที่ผมได้แจ้งไว้เมื่อวานนี้คลิปเมื่อวานนี้นะครับ ว่าต่อไปนี้นะครับ ผมก็จะลงสูตรใหม่ให้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าสูตรเก่ามันหลุดนะสมาชิกนะอันนี้ก็คือสูตร สูตรสิบล่างสองตัวมาหนึ่งตัวอันนี้ผลออก นะครับ จะเป็นสูตรคู่คี่ก็ได้เหมือนกันนะฮะสำหรับในคลิปนี้ นะครับสูตรแรกนะครับ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองนะครับมีสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองอันนี้ก็คือสูตรสูตรที่สองในคลิปนี้แบบสองตัวอันนี้สูตรที่หนึ่งนะครับสิบล่างตัวเดียว เพียวๆเน้นๆเลยนะครับ ก็ ใครที่ชื่นชอบนะครับสมาชิกนะสำหรับสมาชิกท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบ สูตร การคิดการคำนวณของแอดทอนก็เข้ามารับชมกันได้นะครับเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับในงวดที่จะถึงนี้นะครับ คลิปนี้เป็นสูตรสิบล่าง ตัวเดียวกับสูตรสิบล่างแบบสองตัวเทียบชนกันให้สองสูตรงวดที่จะถึงนี้ชนกันอีกส่วนจะชนกันตัวไหนก็ ฝากพิจารณาด้วยกันแล้วกันนะสมาชิกนะดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีทำให้ด้วยนะครับ อ่ะ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับช่องแอดทรนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับเข้าฟรีๆนะครับใครอยากเข้ากลุ่มไลน์ นะครับ เข้าฟรีๆมีฮานอยไทยลาวให้สมาชิกได้รับชมกันในกลุ่มไลน์ฝากด้วยกันแล้วกันนะฮะพิมพ์ตัวแอดนำหน้าก่อนนะฮะเข้ากลุ่มไลน์เข้าฟรีฮะพิมพ์ตัวแอดนำหน้าก่อนฮะ แอท ที อาร์ เก้าเก้าห้า นะครับ แอท ที อาร์ เก้าเก้าห้า นะครับ ก็เข้าฟรีๆฮะทั้งฮานอยไทยลาวให้สมาชิกได้รับชมกันฝากด้วยกันแล้วกันกลุ่มไลน์อ่ะมา ฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนครับ คำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองนะครับทุกผิดก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เอามาดูสูตรสิบล่างแบบสองตัวกันก่อนนะครับ สิบล่างสองตัวคู่คี่นะครับ งวดแรกนะครับสูตรได้สองกับสี่ได้เลขคู่ครับดอกสอง หนึ่งนะครับ สอง ก็มาที่หลักสิบล่าง ถูกเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สองนะสูตรได้สองกับสี่ผลออกสี่หก สี่ นะครับก็มาที่หลักสิบล่าง ถูกงวดที่สอง งวดที่สามสูตรได้ศูนย์กับสองผลออกสองแปด สองก็มาที่หลักสิบล่าง ถูกงวดที่สาม งวดที่สี่สูตรได้เก้ากับหนึ่งผลออกเก้าสี่เก้าก็มาที่หลักสิบล่าง ถูกเป็นงวดที่สี่อ่ะเดี๋ยวไฮไลท์สีซะหน่อย สิบล่างแบบสองตัวมาหนึ่งตัวครับ สิบล่าง อ่ะงวดที่ ห้านะครับสูตรหลักสิบล่างได้หนึ่งกับสามพอดอกสามเจ็ดนะครับ สาม นะครับก็มาที่หลักสิบล่าง ถูกเป็นงวดที่ ห้านะครับถูกงวดที่ห้า สิบล่าง งวดที่จะถึงนี้อีงวดที่ผ่านมานะครับสูตรหลักสิบล่างได้ห้ากับหกพอดอกห้าเก้าห้านะครับ ก็มาที่หลักสิบล่าง ถูกเป็นงวดที่หกนะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับหลักสิบล่างสองตัวมาหนึ่งตัวได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีทำกันฮะ เนี่ยวิธีทำ นะครับ <coughs> วิธีทำสิบล่างนะครับ นำ นะครับ นำหลักหมื่นหนึ่งครั้ง บวกหลักพันหนึ่งครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีก สองครั้งนะแล้วก็บวกกันได้เท่าไหร่บวกเจ็ดคงที่นะเอาบวกกันดูหนึ่งแปดลงท้ายด้วยเลขเก้า เก้าบวกสองลงท้ายเลขสองเฮ้ยเอาไหมฮะโอ้ตาย หนึ่งบวกแปดลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกสามลงท้ายเลขสอง สองบวกสามลงท้ายเลขห้า ห้าบวกเจ็ดคงที่นะครับก็ลงท้ายด้วยเลขสองขั้นตำแหน่งแรก สองบวกเพิ่มเป็นสองก็ได้สี่อ่ะ หลักสิบล่างสองตัวมาหนึ่งตัวได้สองกับสี่นะครับ เป็นเลขคู่ฮะใครชอบสองกับสี่ก็พิจารณานะครับใครไม่ชอบก็มองผ่านนะครับ สองกับสี่ สิบล่างงวดนี้ได้เลขคู่ แล้วมันจะไปชนกับสิบล่างตัวเดียวด้วยงวดประจำวันที่ สิบหก ทับสิบทับหกเจ็ด เอ๊ะวันที่สิบหกหรือวันที่สิบเจ็ด วันที่สิบหก มันเลื่อนไปออกวันที่สิบเจ็ดหรือเปล่าอันนี้ก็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  ยังยังไม่แน่ใจนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยว ไปเช็คข่าวมาอีกที่หนึ่ง นะครับมันไว้ออกวันที่สิบหกหรือวันที่สิบเจ็ดนี่แหละสองวันนี่แหละนะ อ่ะ สิบล่าง ไฮไลท์ในคลิปนี้นะครับ มาดูสิบล่างไฮไลท์ในคลิปนี้ นะครับเป็นสูตรสิบล่างระยะสั้นงวดแรกนะสูตร ลงให้งวดแรกสูตรงวดแรกสูตรได้เลขสี่พอดอกสี่หก นะครับก็ สี่ นะครับก็มาที่หลักสิบล่าง อ่ะถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ งวดที่สองสูตรได้เลขสองฮะสิบล่างพอดอกสองแปด สองเข้ามาที่หลักสิบล่าง ถูกเป็นงวดที่สอง งวดที่สามสูตรหลักสิบล่างได้เลขเก้าตัวเดียวพอดอกเก้าสี่ เก้า เข้ามาที่หลักสิบล่าง ถูกงวดที่สาม งวดที่สี่สูตรหลักสิบล่างได้ตัวเดียวได้เลขสาม นะพอดอกสามเจ็ด สาม ก็มาที่หลักสิบล่าง ถูกเป็นงวดที่สี่ งวดที่ห้างวดที่ผ่านมาสูตรสิบล่างได้เลขห้านะครับ ห้าก็มาที่หลักสิบล่าง ถูกเป็นงวดที่ห้าสูตรระยะสั้นนะครับเข้ามาห้างวดนะครับ สูตรใหม่ นะครับลงให้งวดแรกนะครับสมาชิกนะลงให้งวดแรก ลงให้งวดแรกสิบล่างนะครับ มาที่สิบล่างนะครับอ่ะงวดที่ <coughs> งวดที่จะถึงนี้นะครับสิบล่าง ตัวเดียวได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันฮะนี่ครับวิธีทำนะครับเก็บสูตรไว้ฮะสูตรใหม่ลงให้งวดแรก วิธีทำนำหลักแสนบวกสองครั้งบวกสิบบนหนึ่งครั้ง บวกสิบล่างหนึ่งครั้งบวกหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกสามครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่นะเอาบวกกันดูเจ็ด เจ็ดลงท้ายเลขสี่ อ่ะสี่บวกหกลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกห้าก็ได้ห้า ห้าบวกเก้าลงท้ายเลขสี่ สี่บวกเก้าลงท้ายเลขสาม สามบวกเก้า ลงท้ายเลขสองฮะ อ่ะงวดนี้นะครับ สิบล่างแบบตัวเดียวได้เลขสองครับไปชนกับสิบล่างคู่ขี้สองตัวมาหนึ่งตัวชนกันที่เลขสองนั่นเองนะครับ อ่ะใครชอบหลักสิบล่างก็ เด่นสองรองสี่นะครับ สอง นะครับ งวดประจำวันที่ สิบหกทับสิบทับหกเจ็ดอ่ะรอลุ้นกันนะครับ เนี่ยสิบล่างสองสูตรงวดนี้ชนกันที่ เลขสองนะครับ ชนกันที่เลขสอง นะครับชนกันที่เลขสอง ลองสี่ฮะเป็นเลขขี้อีเป็นเลขคู่ฮะงวดนี้นะครับสิบล่างนะครับชนกันที่เลขสองงวดที่ผ่านมาชนห้าอ่ะชนกัน เนี่ยฮะ ชนกันทุกงวดงวดนี้ชนกันที่เลขสองนะสิบล่างอ่ะเน้นๆไปเลยเลขสองสิบล่าง ลองเลขสี่ สูตรใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ